สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube และเพื่อนๆ ชาวแฟนเพจนะครับ นี่ฮะ พามาดูคันนี้ครับ ของ FC บ้านบัวครับ สีชมพูครับ โอ้ ตรงนี้ไม่ได้ทำลายแบบนี้นะ น่าจะเอาไว้แปะพวกสติ๊กเกอร์คิตตี้อะไรอะ สวยๆ โอ้โห ชมพูหวานแหววแล้ว ก็ช่างกำลังทำอะไร สมสีอะ จะพ่นช่วงล่างครับ เป็นสีดำอะ คันนั้นนะ คันที่ติดแผงโซลาร์เซลล์ก็กำลังพ่นสีพื้นอยู่ สีบรอนซ์นะ สีบรอนซ์พ่นไปทำแปะไปก็แกะมาลายก็ลายบรอนซ์แบบเนี้ย ยังไม่ได้เคลือบอ่ะเนี่ย เดี๋ยวพ่นช่วงล่างเสร็จก็จะเคลือบเงาครับ เคลือบก็เป็นเคลือบ 2K ครับ ยังบ่แล้วบ่ ข้างล่างยังบ่แล้วบ่ นี่บ่ ดำ สีดำ สีดำ นี่แชสซีใหญ่นะ ใส่ใหญ่มากเลย นี่แหละ แถวบ้านบัว แถวเขาคอกอ่ะ จะใส่ไว้แบกอ้อยแบกมัน สุดยอด สวย สวยสี สวยทุกสีเลย ออกมาก็สวยหมดเลยครับ นี่ไอ้แจมกำลังพ่นสีบรอนซ์อยู่ อันนี้ ไม่รู้เจ้าของเอาสีอะไรครับ ถ้าเจ้าของดูอยู่ คอมเมนต์บอกเลยครับ ว่าจะเอาสีอะไร ว่าเป็นสีอะไร อยากรู้อะ อยากรู้ เนี่ย ตัวนี้จะวางเครื่อง 18 แรงฮะ ตัวนี้ เครื่องมาแล้วแหละ เครื่องอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวทำสีเสร็จก็ลากไปวางเครื่องข้างหน้าแหละ แล้วก็มีงานคานยกมันเข้ามาเลยครับตัวนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง 1 2 3 4 5คันสีแดงนั้นเอามาทำ power นะสีแดงอ่ะ คันนี้เอามาทำ6ล้อครับ ก็รื้อเพลาออกแล้วแหละ จะเอาเพลา6ล้อใส่เข้าไปครับ โอ้คันนี้ ดูเหมือนใหญ่นะแต่ว่ามันไม่ใหญ่นะมันก็ อาจจะใหญ่กว่าปกติใหญ่ตามเชสซีครับ เชสซีใหญ่ก็ความกว้างความยาวก็จะ เพิ่มไปด้วยครับ นิดหน่อยครับ นี่ก็พามาชม ความสวยงามประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่างจะพ่นสีแล้วเนี่ย กันสีไว้แล้ว กันไว้แล้วจะพ่นสีดำครับตัวนี้ พื้น ช่วงหน้าดำหมดเลย อ๋อแกะแหนบเอาไปอัดแล้วครับนี่ อัดแหนบเพิ่มอะ แต่ว่าไม่รู้จะใส่เพลาเดิมหรือว่าเพลาลอยครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่างต้นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ